ฮ่าฮ่าฮ่า
เจ็ดแสนหกเจ็ดแสนเจ็ด
เยี่ยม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  โอ้โห
เจ็ดแสนแปดหมื่นเยนเว้ยเฮ้ย
ไม่เลวเลยเว้ยเฮ้ยสำหรับโจรอย่างแกเนี่ยฮะ
ถูกต้องถูกต้องเอ้ยรวยแล้วเอ้ยเอาเอ้ยเอา
เฮ้ย
เออเอออะไร
อะไรกันเนี่ย
เอ้ย
โอ้ยน่ารักจังโว้ย
โอ้ ยโอ้ย
เอ้ยหลงทางมาแล้วไงน้อง
เยี่ยม
โอ้ยจะได้กินน้ำเต้าปูปลาแล้วเว้ย
โอ้ยน่ารักเป็นบ้าเลยเออ
โอ้ยหลงทางมาหรือไงเนี่ยน้องฮะ
ใช่น้องสาวไม่หนาวมากหรือไง
ไงจ้าน้องสาวโอ้สวย
นั่นน่ะสิ
ฮะ
สวย
พี่ให้ยืมเสื้อเอาป่ะฮะอาจื้อ เออเบรกก่อนนะเบรกก่อนนะ เอ๊ะเอ๊ะอะไรอ่ะ
ไงน้องสาวเซ็กซี่ไม่เบา
อะไรกันเนี่ย
น้องดูห้าวๆนะพี่ว่าเนี่ย
เลยนะจ๊ะเนี่ยโห
น้องดูครับเออนั่น
เอ้ยในตาเป็นอะไรอ่ะ
สนไหมจ๊ะน้องฮะ
ไหนเป็นอะไรอ่ะเอ้ย
ว้าย
เออ
เกิดอะไรขึ้น
เออ นิ่มเตะแกดิเจ็บอ่ะโดนบาดเป็นริ้วๆเลยอ่ะ
อะไร ว้ายตายแล้ว
โอ้โหโอ้โหเจอของแข็งก็ให้แล้วโอ้เอาเอาเหรอเอาเหรอ สู้นะนี่นี่ นี่นี่นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหซาลาเฮงโยเขาสู้ตัวเองไม่ได้นะเนี่ยโอ้โห
ยัย เขาผิดไปแล้ว ผมขอโทษเลยหวายหลบข้างหน้ามาเจอข้างหลังโอ้ยโอ้ยชีวิตฉันรันทดเพราะเจอคนทรหดอย่างเธอ ยิ่งกว่าเมาสี่สิบดีกรีเลย อย่าทำอะไรผม
วันนี้วันที่เท่าไหร่
เอ๊ะ วันนี้วันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายน
ปีอะไร
ปีปีปีชวดอะ
ปีคศอะไร
เออสอง สองพันแปดอะ ที่มีการแข่งโอลิมปิกอะ ไว้ตายคนข้างถนน
ว้าย เดินไม่ดูรถเลยเจ๊
โอ้โอ้เอาแล้วทำไมไม่ดูรถเลยล่ะครับไงไม่รู้
ตายแล้ว
คุณคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้า จะไปทั้งแบบนี้ไม่ได้นะคะ หืม เออ เออสลบเหมือนกันหรือเปล่า
อ๋อครับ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 
นี่ค่ะทางนี้ค่ะมีคนขโมยหุ่นไปทั้งตัวเลยนะคะ
ทางไหนครับไป ไหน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 ทางไหนครับทางไหน
ทางโน้นเลยค่ะทางโน้น
มีแต่หุ่นเอ้ย
อืมแถวๆนี้แหละค่ะ
คนไม่มี อื
เอ๊
ม
ทางนี้ทางนี้
ะ
เอ๊ะหุ่นตัวนี้มันสะดุดตายังไงพี่กลเนี่ยอืม
นี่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 มาทางนี้ อ้าวไปทางนั้นเหรอไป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 
เอ้ย อืม ไปไปไป
อืมวางโชว์เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆอืม ยินดีต้อนรับครับ
เอานี่
เอา เอาเอาไปไหนละเออเออเออนี่คุณเออเออคุณคุณยังไม่ได้จ่ายเงินเลยครับเออคุณคุณอ่ะ
อ้าว
อ้าโอ้โห
อ้าวท่อมันเปิดอยู่ก็ตกสิครับ
ล่วงไปซะแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วย
วิ่งไม่ดูเองชบ
ไม่ต้องไปช่วยมัน
เอาไงเนี่ยนี่
ขอโทษนะครับขอโทษขอโทษ
ยินดีต้อนรับครับ
ขอวิสกี้ขอแรงๆหน่อย
ครับ
อ้าย ขออีกแก้วหนึ่ง
ได้ครับ
เออเออฮะเออ โอ้มันปีที่แล้วเลยเอ่อ โอ้โห
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
เอองั้นก็ สุขสันต์วันเกิดเช่นกัน อืม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Jiro. Happy birthday to you.
อุ้ยโอ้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  โอ้ตกใจหมดเลยอ่ะ <laughs>
เจ้าโอ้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 ย ไปจำใครเข้ามานี่ เออ
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
จึงเออเออโอ้ย ไปจำใครเข้ามาเนี่ย
นี่เป็นของขวัญ
รับเละเลย
ไอ้ตายให้หมดเลย
เฮ้ยเออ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 เฮ้ย
อืมอืม อืม ฮ่าฮ่า อืม
กันหลบกัน เออ ลื่นไปหมดแหละโอ้โอ้ ขอโทษครับ
พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว ว้า
โอ้โห
โอ้โห
ไปกัน
เออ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 
ผู้หญิงตุ้มผู้ชาย
เฮ้ย โอ้โห
โอ้ โอ้โอ้เข้าไปหลายลิตรเลยโซล่าเหม็นอ้วกแตกโอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้เข็ดละทีนี้ โอ้ เออ เออ เออไม่ห้าวแล้วโดนแบบนี้ เฮ้ยอย่าทิ้งบุหรี่ลงมาโอ้ย เฮ้ยจะรับไม่ทัน โอ้ไม่ทันแล้ว ว้า
มาพร้อมวีรกรรม เออกุญแจอยู่ไหนนะ เก็บไว้ไหนนะเนี่ย กุญแจหายอะ
เปิดได้แล้ว
เออเออ เออเออโอ้ เออเออเออห้องรกหน่อยนะเออเออโทษทีนะเดี๋ยวจะเก็บกวาดเดี๋ยวนี้เลยนะเออจะสะสางเดี๋ยวสะสางก่อนนะเฮ้ยเละเทะเลยเละเทะเลย ไม่ค่อยมีแขกมาเยือนอ่ะ แต่ห้องนี้ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกนะสำหรับชายส่วนตัวคนเดียวอย่างฉันน่ะอุ้ยอุ้ยไม่ให้ดูดูไม่ได้ดูไม่ได้อืม อืม เธอเป็นผู้หญิงคนแรกที่เข้ามาในห้องนี้นะ นอกจากป้าที่มาทวงค่าเช่าแล้วอ่ะไม่มีใครอีกเลย แต่เออเออเออห้องไม่เหม็นใช่ไหมล่ะ ฉันมีเทคนิคพิเศษในการทำห้องไม่ให้เหม็นน่ะนี่เทคนิคพิเศษนี้ไว้ใช้ขจัดกลิ่นอับในห้องนี่เลย สบายดีไหมจิโร่ ฉันคือนายในหกสิบห้าปีข้างหน้า เห็นสภาพฉันแล้วนายอย่ากลัวนะ นายคงจะดีใจที่ได้พบนางในฝันของนายอีกนะ แต่ว่าฉันจะมาบอกความจริงกับนาย ว่าที่จริงวันนี้ เธอไม่ควรจะมาพบนาย แล้วนายจะได้เจอ กับผู้ชายคนนั้น ในคืนนั้น ฉันรับลูกกระสุนที่เขากราดใส่จนร่างกายของฉัน ต้องเป็นแบบนี้ แต่ที่น่าตลกก็คือ ลอตเตอรี่ที่ฉันซื้อไว้ก่อนหน้านี้มันดันถูกรางวัลใหญ่ ฉันเลยใช้เงินทั้งหมด และเวลาที่มีในการสร้างสิ่งสิ่งหนึ่งขึ้นมานั่นก็คือเธอ เพื่อช่วยนาย ซึ่งเป็นฉันในหกสิบห้าปีก่อน จากการถูกคนร้ายยิงในร้าน เธอคงจะช่วยนายได้สำเร็จแล้ว ดังนั้น ประวัติศาสตร์จะเปลี่ยนแปลงเวลาจะกลับไปสู่มิติที่ถูกต้อง ต่อจากนี้ นายจะต้องเจอกับภัยพิบัติครั้งใหญ่ แต่ฉันมั่นใจว่า เธอจะช่วยนายได้อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เธออาจจะเป็นตุ๊กตาไร้วิญญาณอยู่ก็จริง แต่เธอจะเรียนรู้สิ่งต่างๆกับการอาศัยอยู่กับนายวันหนึ่งเธอจะสามารถคิดและทำอย่างมนุษย์ได้ เธอถูกโปรแกรมมาเช่นนั้น ฉันแน่ใจว่านายจะสามารถทำได้ นายสามารถให้วิญญาณแก่เธอได้ ฝากดูแลเธอด้วยนะ แล้วก็ให้นายใช้ชีวิตอย่างไม่ต้องเสียใจอะไรทั้งนั้น โอ้ โอ้โอ้ โอ้เฮ้ย งั้นเธอก็คือ สิ่งที่ฉันสร้างในอนาคตแล้วส่งมาอย่างนั้นเหรอ เธอเธอเป็นหุ่นยนต์จริงอะ
อย่าใช้คำว่าหุ่นยนต์กับฉันนะ ฉันคือไซโบไดโมเดลหนึ่งศูนย์สาม กระดูกของฉันทำมาจาก เค ซี multi-alloy ที่มาจากดาวพฤหัส ตัวฉันเป็น cybernetic organism สมองทำมาจากเซลล์ประสาทเทียมที่สร้างด้วยวิทยาการนาโนเทคโนโลยี ผิวหนังเป็นเนื้อเยื่ออินทรีย์เหมือนผิวของมนุษย์
เออเออเอองั้นถ้างั้น ขอถามอะไรหน่อยดิไอ้ตรงนั้นน่ะเหมือนมนุษย์ใช่เปล่าฮะเหมือนไหม
ใช่
ฮะ ง งั้นเออ เออเออทำอย่างว่าเป็นเปล่าอ่ะ
อะไร
ก็ก็อย่างว่าเออกิ้ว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 
หมายถึงอะไรล่ะ
เอออืมเอออืมอืมเออเออเซ็กส์
มาทางนี้สิ
เออเอ๊ะ
มานี่เดี๋ยวนี้
โอ้ได้เซ็กแล้วเว้ยครับได้โอ้ย ตึ๊ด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 สิวกิ้วสิวกิ้วยิวกิ้ว
เงยหน้าขึ้น
หายเลยหายหน้ามืดเลย
ไปล้างหน้าซะ
หายหน้ามืดเลยกูโอ้ยโอ้ยลืมเซ็กเลยลืมเซ็กเลยโอ้ยตะกี้พูดอะไรไปหืมโอ้ยลืมเซ็กจริงๆนะเนี่ย เฮ้ยอ๋อใช่แล้วแล้วไอ้ภัยพิบัติที่เขาว่านี่มันคืออะไรกันอ่ะ
ฉันไม่สามารถพูดเรื่องอนาคตได้
อ่ะใครใครพูดไม่ได้เอองั้นแล้วแล้วเราจะรู้ไหมเนี่ยเออไปดีกว่า เออที่อยู่ในห้องน่ะเป็นสัตว์เลี้ยงของฉันเองนะ มันชื่อว่าราอูเป็นไงน่ารักมาก <laughs> ว้าวน่ากินจังเลยอ่ะ อืมไหนซดดูหน่อย อืม โอ้อร่อยด้วยอืมอืมทาน แหมทานทานทานได้เลย ทานแล้วนะครับ อืม อืม นี่ นี่เนื้ออะไรเหรอ
เนื้อของราอู
เฮ้ย เฮ้ย สัตว์เลี้ยงแสนรักหัวราอู เออลิ้นแลบแดงแจ๋เลย ด้วยเหตุนี้เราจึงเริ่มใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
แหมวันนี้อากาศดีจังเลย โอ้ยสบายสบายลมเย็นอิสระเสรี
เออ เฮ้ย เอ้ยเรามากดทำไมเนี่ย เขากินยาลืมเขย่าขวดน่ะ ที่นี่เป็นที่เรียนหนังสือนะเธอต้องทำตัวให้เงียบเข้าไว้เข้าใจหรือเปล่า อย่าเสียงดังนะ
จิโร่ รีบวิ่งแล้วเดี๋ยวเข้าเรียนไม่ทันอ่ะงานนี้ตกแน่ๆเลยเร็วเข้า
ยังไงก็ไม่มีทางทันชัวร์ๆแล้วอ่ะสายซะขนาดนี้ โอ้ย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 อะไรเนี่ยโอ้ย
โอ้ยโอ้โหคนวิ่งหรือคนบ้าหมูเนี่ย
โอ้ย อะไรวะ เฮ้ย
ตอมเซิร์ฟหรือเปล่า
อ้า
ตอบเจริ
เนี่ย ตายแล้ว
เฮ้
มาไว
โอ้
ย
กระจายหมดเลย
อิวาชิตันเคียวโกะ
มาค่ะ
เคนโดไทชิ มาครับ อิตามุระจิโร่
มาเร็วอย่างกับเดอะแฟลชเลย
อิตามุระจิโร่
เออมาครับเออเออเออเอาให้เสียงใคร
อุริฮาระโคเอ
ครับ
ซาโตะเกนตะ
มาครับ มาทัน
ชิบาสกิยูอิจิ มาครับ สวยเมสุคาโอรุ
เฮ้ยเฮ้ยมันบาดได้ยังไง เฮ้ยทำไม นายมาถึงที่นี่เร็วจังอะ
เออมามากับสตองเซิร์ชน่ะ
ช่องพิเศษเห็นไหมฮะเนี่ย เฮ้ยเมาอะไรกันอยู่ฮะซาโต้ อานี่ทดลองเห็นหาย ควายเอ็ด เปิดหนังสือหน้าเจ็ดสิบสามฉันจะอธิบายแผนภาพ
อืมอืม อืม นี่ใคร
เออเออเพื่อนฉันเองน่ะ
น่าคบเนาะ
อืม กิน กินไม่ประจำจัง
ไอ้นั่น ไม่กินเหรอ
โอ้ อืมอืมเอาเลย
งั้นฉันขอกินนะ
กินเก่ง
ขอนั่งได้คนนะจ๊ะ <laughs> คุณชื่ออะไรไม่ทราบครับ อ๋อผมชื่อเคนตะ ซาโต้เคนตะครับผม
จะถามชื่อของฉันไปทำไม
โอ้พูดตรงเป็นบ้าเลยอ่ะแต่ฉันก็ชอบนะ เรามาเริ่มต้นด้วยการเป็นเพื่อนกันก่อนดีเปล่า สนเปล่าสนเปล่า ปิ๊ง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  ดูเธอกินจุจังเลยนะ
ใช่ สัตว์เลี้ยงฉันเธอก็กินเข้าไปแล้ว
รสนิยมแปลกเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อพูดถึงเรื่องแปลกๆที่ทิศตะวันออกไกลมีชนเผ่าที่ชื่อว่าชนเผ่าชาราแมน เขาว่าชนเผ่านี้กินอุนจิของตัวคาปิบาร่า วิธีทำพิสดารเลยทีเดียวขั้นแรกก็จับตัวคาปิบาร่าขึ้นมาแล้วก็เย็บตูดมัน เพื่อให้อุนจิอยู่ในตัว จากนั้นก็เอาของโปรดมันให้มันกินเข้าไปเยอะๆหลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์นะข้างในท้องของมันก็จะมีอุนจิอยู่มากมายจากนั้นก็ได้เวลาเงี้ยได้เปิดตูดของมันออกมาอย่างนี้แล้วก็จับตรงท้องของมันอย่างนี้นี่นี่แล้วก็บีบอุนจิออกมาอย่างนี้นี่นี่แล้วก็รับประทานได้เลย <laughs>
เฮ้ย
เออเออเออ กินอุนจิเป็นไหม
ไปกินกับป้ามึงดิ เย
<laughs> ขอบคุณมากค้รับ
อ่าชนชน
ชนแก้วชนแก้ว
เอาชนแก้ว
ชน
เออ
โอ้
เชียร์
เออเออนี่เธอดื่มสักแก้วนะยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันอะใช่
ย
เอ
เปล่าว
ไม่ได้ไม่ได้
อ
ะ
ไม่ได้นะฉันไม่มั่นใจว่าเธอจะดื่มแอลกอฮอล์ได้หรือเปล่านะถ้าเป็นเรื่องขึ้นมาน่ะมันจะไม่ดีเอานะ
<laughs> อืมไม่เป็นไรหรอกนะสาวๆเดี๋ยวนี้ดื่มเก่งจะตายไป อีกหน่อยผู้หญิงก็จะครองโลกใช่เปล่าวะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อ่านะเห็นไหมล่ะอืม
โอ้โหตายแล้วดื่มไปแล้วอ่ะ
โอ้โห อึกเบ้อเริ่มเลย
อืม
ดื่มเก่งนะเนี่ย
เป็นไงจ๊ะ โอ้โห
อือหือเหม็น
เลออัดด้วย
อือหือ
อือหือ
อืม
โอ้ยโอ้ย
ว้าย
โอ้ยโอ้ยสงสัยโอ้ยสงสัยสงสัยสงสัย
มีโทรทัศน์ในตัวด้วย
ปิ๊ง ปิ๊งเหรอ
เฮ้ยเธอเล่นกลหรือเปล่าเนี่ย
นะเฮ้ยเธอปิ๊งฉันว่ะโอ้โห
ฮะ โอ้โห
โอ้ยช็อตโอ้ย ปิ๊งด้วยช็อตด้วย
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
แสบ
โอ้โห
เฮ้ยแย่แล้วนะเขามาแล้วเขาชอบทำหัวหมุนเล่นน่ะ
แปลกๆเนาะ
โอ้โห
เออนี่แหละเราเวลาเขาโดนแบบเนี้ยแล้วเขาก็จะหมุนหัวเล่นเร็วๆแบบเนี้ยเวลาเธอเมาน่ะเออเธอเมามากแล้วนะเดี๋ยวฉันจะพาเธอกลับบ้านนะอืมอืมเออขออนุญาตนะเดี๋ยวพาเธอกลับบ้านก่อนนะ
โอ้
เอา
ปะปะมามามาเลย
โอ้โหกูเห็นกระตาเลยนะน่ะ
แล้วเจอกันใหม่นะเพื่อนแล้วเจอกันใหม่นะเพื่อนเออเอ้ยเอาหลุดมือไปไหนโอ้ยมาอยู่ตรงนี้ดิเองโอ้ยตาปิ๊งเป็นไฟเลยมามาโอ้ย
โอ้ยมีช็อตด้วย
อุ๊ยตายมันรถไฟฟ้าหรือเปล่าน่ะ
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับกลับบ้านแล้ว
กูว่าใช่
อินทิกรัลของไซน์ n โอเมก้า t โดย t อยู่ระหว่างศูนย์ถึงสองแล้วก็นำตรงนี้ไปลบ เอ็มโอเมก้าที โดยที่ค่าอยู่ระหว่างที่ถึงสอง สุดทนแล้วอ่ะ
เยอะ ฮะ อุ้ย
เออ อาปากค้างเลย
อาจารย์ ระวังหน่อยสิคะ
วันนี้พอแค่นี้ก่อนขอไปตกใจที่บ้านต่อ
ทั้งหมด สองพัน เยนนะครับ เงินทอนหกร้อยสิบเยนนะครับขอบคุณมากนะครับ เชิญครับเชิญครับ
เดี๋ยวแม่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะจ๊ะ
สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับ เออเออเออสวัสดีครับจะทานที่นี่หรือกลับบ้านครับ
ทานที่นี่ครับ คือเออ ผมขอเฟสเนสเบอร์เกอร์ไซส์ธรรมดานะครับ
โอ้ไปหลอกกินของเด็กอีก อ๋อขอโทษนะครับจะเอาอะไรนะครับ
ของเฟสเนสเบอร์เกอร์ไซส์ธรรมดานะครับแล้วก็ขอกาแฟด้วยครับ
เออครับ ไปแย่งกินเฉยเลย ทำไปได้
อืมอืม ไม่
เฮ้ยสวยละกูคุกหรือเปล่าวะเนี่ย
แม่ฮะผมบินได้ผมบินขึ้นไปบนฟ้าได้ล่ะแม่
เหลือแค่เนี้ย
ตายแล้วลูกแม
ฮะผมบินได้ล่ะ
อ้าว
่
แม่ผมบินได้ฮะแม่ผมบินได้ผมบินขึ้นไปบนฟ้าฮะแม่ผมบินได้แหละ
อืมฝีมือฝีมือเออเออสุดยอด เออเออ ส้นหายยังไม่วายสวย
แฟนคุณเนี่ยสวยไม่เบาเลยนะ
<laughs>
君の言葉をまた思い出す。僕が涙を流しそうな時は僕より先に君が泣き出す。その表情が涙かき消し、この先何があっても笑って乗り越えていく。君がその糧となる。
うんうんうん ใช่อืม อืม อืม เจ้าเออเอออืมเออ
เธอมองหาอะไรอยู่
เออเออก็ก็ ก็แค่จะดูนะว่ากกนที่เธอใส่มันของฉันหรือเปล่าอ้าวโอ้ยโอ้ยโดนตบหน้าหงายโอ้ยโอ้ผู้ใหญ่สองคนครับเออเจอ ครับ เฮ้ยเหรียญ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 เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเหรียญโอ้ยเย็นของฉันโอ้ยเข้าไปลึกซะเชียว เฮ้ยเจ้ายังไงเนี่ย โอ้
โอ้ยเฮ้ยทำไมรถมันเอียงเนี่ย โอ้ย
ดีจังที่ฉันได้ตังค์คืนเนี่ย
โอ้เกือบเป็นลมตายชัก
บวกกับไซน์ e ยกกำลัง x แล้วก็เอามาลบกับ differential optima สอง x ปิดวงเล็บ แล้วก็เอาทั้งหมดมาบวก จับทั้งหมดมาบวก ตัว ไซน์ x รับแล้วฮะ อ๋อโคโยตี้ก็ได้ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ได้ว่าอะไรใครเนี่ย
I love you. เออ
เย้ย เอ้ยเฮ้ยน้ำมันน้ำหอมนี่นะเอ้ยเอ้ย เธอดื่มเข้าไปแล้วเหรอเนี่ยโอ้มันไม่ได้มีไว้ดื่มนะ อืม โอ้ หอมอ่ะ อืมอืมอืมเข้ามาอีกหอมเอ้ย แกล้งคนสบายใจจัง นี่ เย้โอ้โอ้โอ้ มือแทบหัก โอ้ย โอ้ยพังเลยโอ้